สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำส้มตำแซ่บๆทานกันครับ ไปดูขั้นตอนการทำได้เลยครับผม ขั้นตอนแรกก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยเส้นมะละกอนิดหน่อยครับ จากนั้นก็ทำการตำให้ละเอียดครับ
ผมคิดว่าแม่กุ้งตัดกระเทียมก่อน คิดว่าแม่กุ้งจะตัดกระเทียมก่อนแล้วค่อยใส่เครื่องเทศ
ใส่ผงนัวลงไปครับ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกครับ น้ำมะนาวครับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปครับ
มะกอกมะกอก เสียบไว้ก่อนไหนมีดเมื่อกี้
ใส่มะกอกป่าลงไปครับ แล้วก็ทำการตำให้เข้ากันครับ ตำคลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับ
จาน
จานนู่นอยู่ที่ซิงค์อ่ะ
นี่เนี่ยจานนี้ก็ได้นี่จานนี้นี่ นี่ไงใหญ่ที่สุด
จานเปล
จากนั้นก็ใส่เส้นมะละกอลงไปครับ ใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับ อยากใส่น้อยใส่มากก็ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
ไอ้ครกมันแนวนอนแนวนอนไง เอาเสร็จแล้วค่ะ
ถ้าเขาทำแอคก็
เอาก็มา
ถ้าโรย
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
แม่ปลาร้าหนู
แล้วก็ทำการตักใส่จานได้เลยครับ
วิธีอินฟูปะ
แล้วก็โรยด้วยแคบหมูไว้ทานคู่กันครับ เสร็จแล้วครับ หน้าตาน่าทานมากเลยครับ ถ้าชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ สวัสดีครับ